สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนการปั๊มแต้ม sky cahs เดี๋ยวอ่านข้อความโอ้ย อ่าเราก็จะมาสอนการปั๊มแต้ม sky cahs ง่ายๆนะ ไม่ hack ไม่ ไม่โดน ไม่โดนแน่นอนอะ ไม่โดนลดแต้มไม่อะไรแน่นอนอะแลกได้จริงด้วยฮะ โดยการ บอทนะฮะ ซึ่งการบอทเนี่ยทิ้งไว้ทั้งคืนแล้วก็จะได้แต้มมาฟรีๆเลยนะฮะ อ่า การทำเนี่ย อ่า ต้องรู้ด้วยนะฮะ ถ้าไม่รู้เนี่ยจะทำไม่ได้นะ สำหรับเครื่องใครที่ยังไม่รู้ก็ ถ้าอยากรู้เดี๋ยวผมจะ สอนรูทให้ก็ได้นะ คลิปหน้านะ ก็ คลิปนี้ ก็จะมาสอนการทำก่อนนะฮะ ขั้นแรกให้คุณไปโหลด hiromarco มาแอปตัวนี้นะ ใน Play Store ก็ ค้นชื่อมาแล้วก็ โหลดติดตั้งมาได้เลยนะฮะ แล้วก็แอป เนี่ย โอ วี พี เอ็น Sniper กับ OpenVPN นะ Connect นะ ตัวนี้นะ ซึ่งตัวนี้ถ้าเราไม่ใช้เนี่ย โฆษณาเราจะไม่มีนะ ซึ่งมันจะเปิดไม่ได้ทั้งคืนนะ ก็ ขั้นแรกให้คุณเข้าไปที่ โอ วี พี เอ็น Sniper นะฮะ ซึ่งแอปตัวนี้จะทำการหา ไอ พี จากประเทศอื่นๆนะนะฮะเนี่ยอย่างนี้นะ นี่จะเป็นสหรัฐอเมริกานะ ก็ให้คุณไปที่ เจ พี หรือ Japan นะ หา คุณดูตรง speed นะ ดูตรง speed นะ มันจะมีเขียนคำว่า speed นะ หา speed ที่เยอะที่สุดนะ ตอนนี้ก็มี แปดสิบเก้าจุดห้าศูนย์ เนี่ย ก็กดเข้าไปเลย รอสักครู่นะ ไม่ใช่ อ่า กด speed น่าจะ อ่า แล้วก็กดนะ connect ไปเลยฮะ ถ้ามันไม่ได้ก็เปลี่ยนอันนะ เนี่ย ถ้ามันไม่ได้ก็กดปัดออกไป แล้วก็เข้า โอ วี พี เอ็น อันใหม่นะ กดเข้าใหม่ เข้าไปที่ Japan หานะฮะ อ่า อัน เอานี่ดีกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะ กดเข้าไปเลย อ่า นี้น่าจะได้แล้วนะ ก็กด connect ไป อ่า นี้ได้นะ ก็ค้นปัดออก แล้วก็เข้าไปที่ อันนี้นะ เข้าไปที่บอทก่อนนะ hiromarco เนี่ย พอตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้นะ สำหรับคนที่รู้แล้วมันจะเป็นเขียนคำว่า start นะ ก็ให้กดเข้าไปเลย กด start ไปเลย เนี่ยกด start เสร็จแล้วมันจะมีคำว่า stop มา เดี๋ยวกลับก่อนโฆษณา อ่า พอเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ก็กดออกไปเลย แล้วเข้าไปที่ sky cahs นะ นะ พอเข้ามาแล้วนะฮะ ก็คุณกดไปที่ลดเสียงนะ ปุ่มลดเสียง ปึ๊บ อ่า อย่างนี้นะ มันก็จะมีว่าคุณอะไรบ้างนะ สำหรับคนที่เพิ่งทำนะ ให้กดปุ่มแดงๆนะ record ไปเลย อ่า แล้วก็กดดูโฆษณาไปเรื่อยๆ ทำเหมือนเราดูโฆษณานะฮะ เดี๋ยวขอลดเสียงก่อน เนี่ย เราก็ทำเหมือนดูโฆษณาตามปกติเราไปนะ ก็กดดู ห้ามกดกากบาทนะ ห้ามกดกากบาทตรงนี้นะ ห้ามกด ต้องกดกลับตรงลูกศรกลับนะฮะ ของโทรศัพท์เท่านั้นนะ เพราะว่าถ้ากดตรงกากบาทนี้มันจะสมมติโฆษณานี้กดตรงนี้ อีกโฆษณาหนึ่งมันกดตรงนี้นะ ก็จะทำให้ช้า แล้วมันก็จะออกไปเองเลย ก็ให้กดกลับตรงนี้ อ่า อย่างนี้นะ อ่า สมมติเราได้แล้ว เรากดหยุดโดยการกดลดเสียงอีกครั้งหนึ่ง แล้วมันก็จะมีชื่อเมื่อกี้นะ ก็ให้กดออกไป หานะ อยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวหาก่อนนะ วันนี้วันที่ยี่สิบหกใช่ไหม อ่า ยี่สิบหกน่าจะมีอันวันเดียวก็เป็นอันแรกนะ อันนี้ก็จะเป็นการปรับนะฮะ time นี่ก็จะเป็น เป็นหนึ่ง นับเป็นวินะ ตอนนี้ผมใช้เป็น หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยวินะ แล้วก็อันที่สองเนี่ย จะเป็นการสมมุติว่าเราทำชุดแรกไปแล้ว ชุดที่สองมันก็จะนับ นับก่อนนะ นับหนึ่งถึงสิบสองแล้วค่อยเริ่มใหม่นี่นะ speed เนี่ยก็ให้เป็นหนึ่งเป็นตามปกติไปเลย แล้วก็กด play อันนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เห็นไหมมันกดเอง อ่า อย่างเช่นโฆษณานี้มียี่สิบเจ็ดวินะ ก็ให้คุณนับสามสิบวิขึ้นไปนะ นับสามสิบวิขึ้นไปก่อน ถึงโฆษณาจะเป็นห้าวิหรือสิบวิก็ให้นับสามสิบวิขึ้น เพราะว่าโฆษณามันจะสุดอยู่ที่สามสิบวินะ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะทำเอง อันนี้ทำเอง แล้วต่อไปมันจะมาหมุนข้างล่างเหมือนเราทำนะ โอ๊ย กดอะไร มันก็จะกดกลับเองนะ ซึ่งวิธีนี้คุณทิ้งไว้ทั้งคืนนะ ก็จะได้แล้ว เดี๋ยวต้องรอมันกดใหม่นะ ตอนนี้ผมมี หกพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะ ผมทิ้งไว้ ผมทิ้งไว้ประมาณคืนเดียว ผมได้มา หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าแต้ม ตั้งแต่ผมมี ห้าพัน นะ เดี๋ยวขอผมหยุดก่อน ไหนดิ แป๊บนึงนะ หยุดแป๊บ อ่า นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เดี๋ยวขอออกจาก Google อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปที่ผมบันทึกไว้นะ ก็เมื่อวานผมมีอยู่ ห้าพันสี่ร้อย กว่าแต้มนะ นะเดี๋ยวอ่า แกลเลอรี่ ผมมีอยู่ ห้าพันสี่ร้อย กว่าแต้ม ไหนเอ่ย นี่นี่ ผมมี ห้าพันสี่ร้อย กว่าแต้มนะครับ ซึ่งผมทิ้งมาวันเดียว คืนเดียว ผมมี หกพันสี่ร้อย กว่าแต้ม ซึ่งคืนหนึ่งได้ถึง หนึ่งพัน แต้มเลยทีเดียว ก็ถ้าใครขยันก็ทำได้เรื่อยๆนะ สูตรนี้ได้จริงนะฮะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่มีแอป sky cahs นะ ตอนนี้มันก็อัปเดตมาใหม่โดยการมีต้องถอนเงินนะ นี่ ซึ่ง True Wallet เนี่ยถอนได้นะ แต่ PayPal แล้วก็ธนาคาร แล้วก็ PayBy เนี่ยยังใช้ไม่ได้นะ มันบอกว่าสามารถใช้ได้เร็วๆนี้ ก็รอสักพักนะ แล้วก็ระบบพวกนี้ก็เหมือนเดิมอะไม่มีอะไรมาก อ่า แล้วสำ- สำหรับใครที่โหลดใหม่นะ ถ้าอยากได้แต้มเริ่มต้นนะ หนึ่งร้อยแต้มก็ใส่รหัสนี้เลยนะ รหัสนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งรหัสแนะนำไว้ข้างล่างนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มแดงๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับผม